สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คลิปนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูนิภาพรจะพาเด็กๆไปรู้จักอักษรควบกล้ำ อักษรควบกล้ำเป็นยังไงกันบ้าง ตามคุณครูไปดูกันเลยนะคะ ไปเร็วเกินไปเดี๋ยวย้อนมานิดนึง คำควบกล้ำแท้นะคะ คำควบกล้ำมีอยู่สองประเภทด้วยกันใหญ่ๆก็คือ เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เรามาดูประเภทแรกกันเลยนะคะ คำควบกล้ำแท้เป็นยังไงบ้าง จะมีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่ขอควายตอเต่าปอปลาพอพึ่งพอพานนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังนะคะ จะเป็นรอเรือลอลิง หรือเป็นวอแหวนนะคะ เวลาออกเสียงนะคะ จะออกเสียงกล้ำกัน เรียกว่าคำควบแท้นะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะว่าคำควบกล้ำแท้เป็นอย่างไร มีคำไหนบ้าง เอาเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ กราบพระ ครุขระ ครอบครัว ตรากตรำ ปรับปรุง พร้อมเพรียง กลมเกลียว เป่าขลุ่ย คลาดแคล้ว ปลอดโปร่ง ผลีผลาม พลาดพลั้งนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆจะสังเกตว่านะคะ อักษรสีแดงนะคะ คืออักษรที่ควบกันนะคะ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ สองตัว เวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกันนะคะ กควบกับรอนะคะ จะออกเสียงเป็นกลอ กลออาบอกราบใช่ไหมคะ อ่ะพระก็พอพานควบกล้ำกับรอเรือเป็นพระใช่ไหมคะอ่าทั้งหมดนี้นะคะ เป็นตัวอย่างของคำควบกล้ำแท้ เพราะว่าจะออกเสียงนะคะ กล้ำกันทั้งสองนะคะ พยัญชนะต้นทั้งสองจะออกเสียงพร้อมกันหรือกล้ำกันนะคะ เอาเรามาดูคำควบกล้ำอีกประเภทหนึ่งคือเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ พยัญชนะตัวหน้าเป็นซอโซ่สอสลาสอเสือ พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ยกตัวอย่างเช่น เสร็จเห็นไหมคะ พยัญชนะต้นคือสอเสือ พยัญชนะตัวหลังนะคะเป็นรอเรือควบกล้ำแต่เราจะอ่านว่าเสร็จนะคะ ออกเสียงแค่สอเสือนะคะแต่จะไม่ออกเสียงตัวรอเรือ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าคำควบไม่แท้ นอกจากนี้แล้วนะคะถ้าหากว่าพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจาน พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือนะคะ อ่ะ เขียนคำว่าจริงนะคะ เห็นไหมจอจานเป็นพยัญชนะตัวหน้ารอเรือเป็นตัวควบอยู่ข้างหลังแต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงว่าจริง จริงนะคะ ไม่มีเสียงรอแต่เขียนเวลาเราเขียนมีตัวรอแต่ออกเสียงไม่มีรอดังนั้นนะคะ คำว่าจริงก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะซึ่งตรงนี้คำว่าที่มีพยัญชนะต้น ขึ้นต้นด้วยจอจานและตามด้วยรอเรือมีคำเดียวเท่านั้นนะคะในภาษาไทยคือคำว่าจริงนะคะมีใช้เพียงคำเดียวเท่านี้นะคะ ซึ่งจัดอยู่ในหมวดหมู่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ออกเสียงอ่ะเขาบอกว่าถ้าออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า แต่ไม่ได้ออกเสียงตัวรอนะคะเรียกว่าคำควบไม่แท้ เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ว่าคำควบกล้ำไม่แท้มีอะไรเพิ่มอีกมามาไหม อ่านตามคุณครูนะคะ จริงไซ ปราใส เศรษฐี เศรษฐกิจ อาสม โศกเศร้า สายสร้อย เสแสร้ง ซ่อมเสริม เห็นไหมคะ จอจานควบกล้ำกับรอเรือก็จริงนะคะแต่เวลาออกเสียงเราออกเสียงแค่เสียงจอจานไม่ออกเสียงตัวรอใช่ไหมคะ ส่วนไซส์นะคะ ซอโซ่ ควบกล้ำกับรอเรือ แต่จะออกเป็นจะออกเสียงแค่ซอโซ่นะคะ ออกเสียงว่าไซส์ไม่ออกเสียงตัวรอ ไซนะคะ ไซตัวนี้ สอสลารอเรือไม่ให้อากาศยอยักษ์ ปราใส นะคะ ซึ่งนะคะ จะออกเสียงสอแต่ไม่ออกเสียงรอนะคะออกเสียงว่าปราใส แต่ตรงพยางค์แรกนะคะ รา ถือว่าเป็นควบกล้ำแท้อยู่ แต่ใสนะคะ พยางค์หลังเป็นควบกล้ำไม่แท้ ดังนั้นจึงจัดคำว่าปราศัยอยู่ในหมวดหมู่คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เศรษฐีเห็นไหมคะ เราออกเสียงว่าเศษ เราไม่ไม่ได้ออกเสียงตัวรอออกเสียงแค่ตัวสอสลาข้างหน้านะคะ เศรษฐกิจเห็นไหม อาสมนะคะ สอสาราควบกล้ำกับรอเรือจะออกเสียงเป็นแค่สอไม่มีเสียงรอนะคะ หรือสอเสือควบกล้ำกับรอเรือก็ออกเสียงแค่สอเสือนะคะ เด็กๆพอจำได้กันไหมคะ เอานอกจากนี้นะคะคำควบกล้ำที่ไม่แท้ยังมีอีกนะคะ พยัญชนะตัวหน้าจะเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือนะคะ ออกเสียงทอทอรอเป็นเสียงซอนะคะ เป็นเสียงซอทอรอเป็นเสียงซอ เช่นคำว่าทรายเห็นไหมคะคำนี้เด็กๆคุ้นอยู่เนาะ เขียนว่า ทอทหารรอเรือสระอายอยักษ์นะคะ แต่ออกเสียงอ่านว่าทรายนะคะ ตัวทอรอตรงนี้นะคะ จะออกเสียงเป็นซอนะคะ ยกเว้นนะคะ คำที่ทอรอบางคำนะคะ มีการยกเว้นด้วยนะเด็กๆ ยกเว้นคำบางคำออกเสียงควบกล้ำเช่น จันทรานะคะ อันนี้ควบกล้ำแท้นะคะ จันทรา ยกเว้นนะคะ เป็นข้อยกเว้น แทรกเตอร์ อันนี้สองคำนี้ยกเว้นนะคะ ส่วนอันอื่น จะเป็นควบกล้ำไม่แท้ ดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนะคะคำควบกล้ำไม่แท้ ที่ที่เขียนด้วยทอรอนะคะ ออกเสียงเป็นซอม ดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้เป็นบท บทกลอนเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟัง รับทราบฉะเชิงเทรา หาดทรายเศร้า ปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามี สวดทรงไหนสามวัยสม สุดโทมแทรกต้นไทร มัดซีให้ทรวงอกตรม ทอควบรอระดม เปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอเห็นไหมคะ ในบทกลอนนี้นอกจากจะมีคำนะคะที่ใช้ทอรอแล้วยังสอนเราด้วยนะคะว่าทอควบรอนะคะจะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงซอนะคะเด็กๆจำไว้นะเห็นไหมคะ ตัวอักษรที่มีทอรอสีแดงนะคะทำให้เด็กๆเห็นได้ชัดขึ้นเนาะ รับทราบเห็นไหมคะออกเสียงเป็นเสียงซอ ชาเชิงเซา หาดทราย ปลาอินทรี ทรัพย์สิน พุทธา สวดทรง ซามไว สุดโทม แทรก ต้นไทร มัสซี ซวง นะคะ เด็กๆพอจำได้ไหมคะ อ่าโอเคนะคะ เรื่องคำควบกล้ำนะคะ ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ไหนเราไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งเนาะว่าคำควบกล้ำมีกี่ประเภทอะไรบ้าง เด็กๆจำได้กันไหมคะคำควบกล้ำมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือประเภทที่หนึ่งเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ คือคำควบกล้ำแท้นะคะใช้หน้าแรกไหมคำควบกล้ำมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้คำควบกล้ำแท้นะคะ พยัญชนะตัวหน้านะคะอาจจะมีหลายตัวเนาะกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาขอพึ่งพอผ่านนะคะ แล้วควบกล้ำด้วยรอเรือหรือลอลิงหรือวอแหวนก็ได้นะคะ เวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกล้ำกันนะคะ ก็คือออกทั้งพยัญชนะตัวแรกและพยัญชนะควบตัวควบนะคะโอเคนะคะ เราก็เห็นตัวอย่างไปแล้วเนาะคำเหล่านี้ ทีนี้ประเภทที่สองคือคำควบกล้ำไม่แท้คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ส่วนมากแล้วพยัญชนะตัวหน้าจะเป็นตัวซอโซ่สอสลาสอเสือนะคะ ถ้าควบกล้ำนะคะจะควบกับตัวรอ แต่จะไม่ออกเสียงตัวรอ อย่างเช่นคำว่าเสร็จเห็นไหมคะ เวลาเขียนเขียนควบนะคะ เขียนตัวรอด้วย แต่เวลาที่ออกเสียงจะออกเสียงแค่ออกเสียงแค่ตัวสอนะคะ ออกเสียงว่าเสร็จนะคะ ส่วนพยัญชนะต้นเป็นจอจานนะคะ เขียนตัวรอเรือควบกล้ำแต่เวลาออกเสียงจะไม่ออกเสียงตัวรอนะคะ มีอยู่คำเดียวเท่านั้นที่ขึ้นต้นด้วยจอจานคือคำว่าจริงนะคะ เรียกคำเหล่านี้ว่าควบกล้ำไม่แท้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีควบกล้ำที่ไม่แท้ที่ขึ้นต้นด้วยทอทหารใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยทอทหารควบกล้ำด้วยตัวรอเรือนะทอรอจะออกเสียงเป็นตัวซอนะคะ เช่นคำว่าทรายอ่านออกเสียงว่าทรายเห็นไหมคะ ง่ายๆใช่ไหมคะ เรื่องของคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสอง ประเภทใหญ่ๆ ก็คือควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ ควบควบกล้ำแท้ก็คือมันจะออกเสียงควบกันทั้งพยัญชนะตัวแรกและพยัญชนะตัวหลังนะคะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวแรก หรือบางคำนะคะ จะเปลี่ยนเสียงไปเลยเช่นทอรอออกเสียงเป็นซอใช่ไหมคะ เหล่านี้นะคะ ก็คงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใคร ยังไม่เข้าใจอีกนะคะ ก็สามารถเปิดดูย้อนย้อนดูได้อีกกี่รอบก็ได้จนกว่าเด็กๆจะเข้าใจนะคะ หลังจากเด็กๆดูนะคะวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูจะส่งให้นะคะ เป็นแบบฝึกหัด Live Worksheet นะคะ เรื่องคำควบกล้ำซึ่งมีทั้งควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้นะคะ มีคะแนนให้ด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูนิภาพร ก็ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ